ถ้าจะมาเอาก็ดวลกันนะเนี่ยจบ ไม่ได้ยากอะไรชี้แจง แค่นี้แหละ คำพูดนี้ก็ไปถึงฮุนเซนก็โมโหสวนไปอีก
มติท่วมท้นตัดไฟตัดเน็ตปิดด่านถาวรยื่นคำขาดไม่ไปศาลโลกรบเป็นรบทัพไทยพร้อมด่วนสืบเนื่องจากสื่อมวลชนไปสอบถามเรื่องการตัดอินเทอร์เน็ตที่ส่งสัญญาณไปยังกัมพูชาพันเอกสัญชัย หุวนันท์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติในฐานะผู้มีอำนาจสับสวิตช์กล่าวว่าขณะนี้สายเคเบิลที่ส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงไปยังกัมพูชาถูกตัดใน2เส้นทางคือ 1 เส้นทางจากอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วและ 2 จากเกาะกูดจังหวัดตราดไปยังกัมพูชาทำให้ไม่สามารถใช้งานได้แต่ยังไม่สับสวิตช์เพราะแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีระบุว่าไทยยังไม่ได้ประกาศมาตรการดังกล่าวเนื่องจากเป็นมาตรการที่เตรียมความพร้อมไว้เท่านั้นด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะ ดูแลฝ่ายปกครองและอยู่แนวหลังพร้อมสนับสนุนภารกิจรัฐบาลและกองทัพหากต้องมีการปิดด่านชายแดนหรือหากจำเป็นต้องมีการอพยพหากเกิดการสู้รบ ทางรัฐบาลยังง้างดาบแต่ไม่ฟันเป็นเหตุให้ดร.ปณิธานวัฒนายากรผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและการต่างประเทศโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กกรณีนายกรัฐมนตรีสั่งให้หน่วยงานด้านความมั่นคงคุยกับทหารกัมพูชากำหนดเวลาเปิดปิดด่านว่าไทยต้องสร้างความเจ็บปวดไม่ใช่อำนวยความสะดวก และระบุว่า ถูกต้องแล้วที่ไทยไม่ต้องการรบกับกัมพูชาแต่ต้องเตรียมตัวให้พร้อมรบมากขึ้นกว่านี้จะได้ไม่ต้องรบจริงถ้าไม่จำเป็น ท่าทีกัมพูชายังแข็งกร้าวไม่หยุดฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาโพสต์เฟซบุ๊กกลางดึกก่อนจะมีการประชุมคณะกรรมาธิการชายแดนไทยกัมพูชาหรือ JBC ในวันที่ 14 มิถุนายนนี้ส่งซิกฝ่ายกองทัพกัมพูชาไม่คุยเรื่องยุทธภูมิช่องบกและศึกชิงดินแดน3ปราสาทปราสาทตาเมือนถมปราสาทตาเมือนควายและปราสาทตาเมือนโต๊ะทั้งยังยืนยันหนักแน่นประกาศกร้าวจะยื่นเรื่องพิพาทดังกล่าวไปศาลโลกขู่ว่าจะยื่นศาลโลกในวันอาทิตย์ที่ 15 มิถุนายนนี้จังหวะเดียวกับแม่ทัพคุมชายแดนอีสานใต้พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ประกาศโพล่ง กลางบรรยายพิเศษให้นักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าชั้นปีที่ 5 ว่า ประกาศกร้าวไทยไม่ไปขึ้นศาลโลกและกองทัพไทยพร้อมดวลเพื่อปกป้องดินแดนไทย สับทับด้วยนายคำนูนสิทธิสมานอดีตสมาชิกวุฒิสภาจับไตเขมรถือฤกษ์ 15 มิถุนายน วันครบรอบ 63 ปีได้ปราสาทพระวิหารยื่นศาลโลกไม่สน JBC หวังได้อีก 3 ปราสาท 1 พื้นที่ เป็นคนไทยต้องอดทน เนื้อหาบางช่วงบางตอน ขอยืมคำของตัวละครในเรื่อง 2499 มาแปลงเพื่อระบายความรู้สึกช่วงนี้จริงๆ เพราะขณะนี้ได้ยินเสียงซ้ำๆจากนายกแพทองธารชินวัตรว่าเข้าใจกัน กำลังคุยกัน และ JBC สมเด็จฮุนเซนก็แถลงผ่าน Facebook ก่อนประชุม JBC ไม่กี่ชั่วโมงรวม 2-3 ประการ สำหรับไฮไลท์อยู่ที่กำหนดการยื่นศาลโลก กระทรวงการต่างประเทศและความร่วมมือระหว่างประเทศจะส่งจดหมายอย่างเป็นทางการถึงศาลโลกในวันอาทิตย์ที่ 15 มิถุนายนนี้ บอกตรงๆขนลุกจะบังเอิญหรือเจตนาไม่อาจทราบได้ แต่วันที่ 15 มิถุนายน 2025 หรือ 2568 มีความสำคัญกว่าวันธรรมดาทั่วไป และก็ไม่ใช่วันอาทิตย์ธรรมดาทั่วไปแน่นอน เพราะเป็นวันครบรอบ 63 ปีของชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของกัมพูชาต่อไทยบนเวทีศาลโลกหรือ ICJ ในคดีพิพาทที่ต่อสู้กันทุกรูปแบบเกือบ 3 ปี วันที่ 15 มิถุนายน คือวันอ่านคำพิพากษาคดีปราสาทพระวิหารของศาลโลก ย้อนเวลาไป 63 ปีคนไทยทั้งเสียใจและขึงโกรธครึ่งค่อนประเทศน้ำตาที่หลั่งออกมาท่วมท้นแผ่นดิน วันนี้ปีศาจแห่งคำพิพากษา 15 มิถุนายนยังตามมาหลอกหลอนคนไทยอีก ปีศาจตนนั้นใช่สิ่งที่เรียกว่าหลักกฎหมายปิดปาก มาพันธนาการว่าประเทศไทยยอมรับแผนที่ฝรั่งเศสที่จับทำขึ้นในคริสตศักราช 1908 แล้ว ก่อนจะปักมีดลงตรงหัวใจว่าปราสาทพระวิหารตั้งอยู่ในอาณาเขตใต้อธิปไตยของกัมพูชา ตบท้ายด้วยนายกสิทธิ์ ภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศตั้งข้อสังเกตว่าเรื่องนี้ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกลับเงียบส่วนลูกสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีหรือว่าทั้งสองตระกูลระหว่างฮุนเซนและทักษิณหรือว่าทั้งสองตระกูลการเมืองแตกคอกันแล้ว และแตกคอกันเรื่องอะไรทำไมสองพ่อลูกกัมพูชาถึงไม่เกรงอกเกรงใจและไม่ไว้หน้าสองพ่อลูกของไทยเสียเลย